สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการแพร่ระบาดอย่างหนักของ COVID-19 ในประเทศ ทุกคนต้องช่วยกันครับ ทำได้ง่ายๆ สองอย่าง คือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ถ้าจะให้ดีเป็นหน้ากากสองชั้น หน้ากากอนามัยด้านใน หน้ากากผ้าด้านนอก กระชับกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูก ร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ทำให้มากที่สุดครับ เพราะวันนี้ เราไม่ทราบเลยว่าใครจะนำเชื้อมา เป็นการแพร่เชื้ออย่างไม่มีอาการนะครับ และรวดเร็วมากครับ จำเป็นครับต้องช่วยกันนะครับ ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ วันนี้นะครับ เรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หกพันห้าร้อยสิบเก้า ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย จากต่างประเทศ สิบหก ราย จากเรือนจำ สิบห้า รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายครับ วันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิต ห้าสิบสี่ คนด้วยกันนะครับ ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คนครับ วันนี้เรามีอีก หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสี่ รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม สามหมื่นสามพัน กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป สามหมื่นสามพัน กว่ารายครับ นะครับ มาดูต่อครับว่าวันนี้ผู้ที่เสียชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้ครับ เป็นชาย สามสิบสอง ราย หญิง ยี่สิบสอง รายครับ วันนี้ชายมากกว่าหญิงชัดเจนนะครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบหก ปีถึง แปดสิบเก้า ปี นะครับ อายุน้อยก็เป็นได้นะครับ วันนี้ ยี่สิบหก ปีนะครับ อายุน้อยสุด แต่ค่ากลางของอายุคือ หกสิบเก้า ปี ก็หมายความว่าผู้ที่สูงอายุครับ จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากกว่านะครับ อายุก็คือ หกสิบเก้า ปีนะครับ พบว่านะครับ มีผู้ที่เสียชีวิตในกรุงเทพมหานครถึง สามสิบ รายจาก ห้าสิบสี่ รายนะครับ จากปัตตานี สี่ ราย สมุทรปราการและปทุมธานีจังหวัดละ สาม รายนะครับ นครราชสีมายะลาสมุทรสาครจังหวัดละ สอง ราย จังหวัดหนึ่งรายก็มีเชียงราย เพชรบุรี ชลบุรี นครปฐม ชัยภูมิ นราธิวาส นครศรีธรรมราช และอยุธยานะครับ ในผู้ป่วย ห้าสิบสี่ รายที่เสียชีวิตนี้นะครับ ไม่มีโรคประจำตัวเพียง สี่ ราย ที่เหลือ ห้าสิบ รายมีโรคประจำตัวนะครับ ที่มากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงครับ ถัดไปเป็นเบาหวาน ติดเตียง ไขมันในเลือดสูง โรคไต โรคอ้วน โรคหัวใจ โรคปอด โรคหลอดเลือดสมอง และก็ติดสุราครับ ในจำนวน ห้าสิบสี่ รายนี้นะครับ ติด จากในครอบครัว สิบสี่ ราย ติดจากคนอื่นๆ เจ็ด รายนะครับ เข้าไปในสถานที่แออัดพลุกพล่าน สิบเอ็ด ราย คือครับ เช่นพิธีทางศาสนาตลาดโรงงานนะครับ เข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาด สิบห้า ราย ประกอบอาชีพเสี่ยง สาม รายครับ คือการรับจ้างนะครับ ไม่ระบุ สี่ ราย เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ การแพร่ระบาดจนทำให้เสียชีวิต ก็เป็นการแพร่ระบาดจากคนสู่คน ต้องระวังมากคือในครอบครัวเรามักจะประมาท อย่าไปไว้ใจครับนะครับ ต้องระวังครับนะครับ มาดูต่อครับ จำนวนผู้ที่ ติดเชื้อในวันนี้นะครับจำนวนสูงครับ ประมาณคือทั้งหมด หกพันห้าร้อยสิบเก้า รายนะครับ หกพันห้าร้อย กว่ารายนะครับ ที่สำคัญตัวเลขสำคัญมาเป็นตัวตัดสินการแพร่ระบาดวันนี้คือการติดเชื้อในประเทศ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รายนะครับส่วนในเรือนจำ ห้าสิบห้า รายไม่มีปัญหาครับแยกออกมากักตัว ค่อยๆดีขึ้นครับ ติดเชื้อจากต่างประเทศมี สิบหก รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่สำคัญคือการติดเชื้อในประเทศ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รายคือประมาณเกือบ หกพันห้าร้อย รายนะครับซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกคือพวกที่พบในโรงพยาบาลหมายความว่าผู้ที่มีอาการไปตรวจแล้วก็เจอเชื้อ covid-19 จึงเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับ มีทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด รายก็คือเกือบเกือบ ห้าพัน ราย มากกว่าเมื่อวานนี้ หนึ่งพัน รายนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งไม่มีอาการไม่ทราบด้วยว่าเป็น covid-19 นะครับจึงต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจเรียกว่าการตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน มีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายคือเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย รายนะครับ มากกว่าเมื่อวานนี้ประมาณ สองร้อย รายครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ครับสูง แล้วก็ในโรงพยาบาลเป็นตัวเลขที่สำคัญก็สูงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูต่อครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับ ทั้งหมดเป็น ทั่วประเทศไทยครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับแต่จังหวัดที่มีมากมหาศาลคือกรุงเทพมหานครนะครับเราจะเห็นว่าการแพร่ระบาดนี้ติดต่อจากคนสู่คนจังหวัดไหนมีคนมากเป็นมากเพราะฉะนั้นจะมีมากที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ๆตามภาคต่างๆครับ เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครนะครับเป็นจำนวนมหาศาลคือมีผู้ที่ติดเชื้อสะสม แปดหมื่นห้าพัน กว่าราย เรือนจำมี สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ถัดจากกรุงเทพมหานครไปก็คือสมุทรปราการ มีผู้ติดเชื้อสะสม สองหมื่น กว่าราย ห่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เท่านะครับ ถัดไปเป็นนนทบุรีครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายลดลงมาเยอะเลยนะครับ จากนั้นเป็นสมุทรสาคร หนึ่งหมื่น ราย หนึ่งหมื่น กว่าราย ชลบุรี หนึ่งหมื่น กว่าราย ปทุมธานี หนึ่งหมื่น กว่าราย เพชรบุรี เก้าหมื่น กว่าราย ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เก้าพัน กว่าราย สงขลา ห้าพัน กว่าราย นครปฐม ห้าพัน กว่าราย เชียงใหม่ สี่พัน กว่าราย ปัตตานี สามพัน กว่าราย อยุธยา สามพัน กว่าราย ประจวบคีรีขันธ์ สามพัน กว่ารายครับนะครับ เห็นไหมครับ เมืองใหญ่ มีผู้ติดเชื้อเยอะครับ เพราะฉะนั้นมาดูนะครับ เทียบกัน ระหว่างกรุงเทพมหานคร กับจังหวัดปริมณฑลอีกห้าจังหวัด เทียบกันนะครับพบว่ากรุงเทพมหานครกับปริมณฑลอีกห้าจังหวัดนั้นเท่าๆกันเลยครับนะครับ เทียบกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด คือไม่รวมปริมณฑลนะครับ อีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นเป็นสองเท่าของกรุงเทพมหานคร นะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครก็คือครึ่งหนึ่งของทั้งทั้งประเทศนะครับ มาดูต่อครับ ถ้ากรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลเทียบกับต่างจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็เท่ากับ เท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลจะเท่ากับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจะมีความสำคัญอยู่ดีอธิบายให้ฟังครับนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ครับกรุงเทพมหานครหนึ่งจังหวัดนี้เนี่ย มีเท่ากับปริมณฑลห้าจังหวัด แล้วก็ ต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด เป็นสองเท่าของกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครก็ยังคงเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดนะครับทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับจังหวัดไหนมากที่สุดแน่นอนครับกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันห้าร้อย กว่าราย ในขณะที่จังหวัดอันดับสองในประเทศก็คือสมุทรปราการห้าร้อยกว่ารายนะครับถัดไปเป็นสมุทรสาครสี่ร้อยกว่ารายครับจากนั้นเป็นสองร้อยกว่ารายนะครับก็มีนครปฐมชลบุรีฉะเชิงเทราประจวบคีรีขันธ์นนทบุรีและปทุมธานีมีปัตตานีจังหวัดเดียวคือร้อยกว่ารายเกือบสองร้อยรายเพราะฉะนั้นพูดได้เลยครับว่าวันนี้การแพร่ระบาด หนักมากนะครับกรุงเทพมหานคร ยังดีหน่อยไม่ถึง สองพัน รายครับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าราย แต่จังหวัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งปริมณฑลตัวเลขสูงครับเป็นสองร้อยกว่ารายซึ่งปกติแล้วจะไม่ถึงขนาดนี้ประมาณแค่ร้อยกว่ารายนะครับ แล้วก็มากก็คือสมุทรปราการครับ ห้าร้อยกว่ารายสมุทรสาครสี่ร้อยกว่ารายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ มีการแพร่ระบาด เป็นจำนวนมากทั่วหน้าครับครับ มาดูกันต่อครับผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็มาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สองรายบังกลาเทศหนึ่งรายสหราชอาณาจักรอังกฤษหนึ่งรายอังกฤษอินเดียห้ารายลิเบียหนึ่งรายนะครับ แล้วก็มาจาก โอมานหนึ่งราย กัมพูชามีห้ารายครับมีหนึ่งรายเป็นสัญชาติไทยเข้าทางช่องทางธรรมชาติอันนี้ครับท่านไม่ใช่มาคนเดียวนำโรคมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาทางนี้เลยนะครับมาทางช่องทางปกติกันเถอะครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขเห็นแล้วนะครับตัวเลขสูงมาก หกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ตัวเลขในโรงพยาบาลก็สูงครับคือประมาณ ห้าพัน รายนะครับ แล้วก็จังหวัด เป็นทุกจังหวัดวันนี้เพิ่มทุกจังหวัดครับนะครับ แล้วก็มาดูต่อครับมาดูแนวโน้มของจังหวัดและดูตัวเลขนะครับที่มีการแพร่ระบาดในทั่วประเทศครับ ดูในกราฟเส้นตรงครับกราฟเส้นตรงสีแดงนะครับเป็นการแสดงถึงการระบาดของ ผู้ที่ ติดเชื้อทั่วประเทศนะครับ ถัดมาเป็นเส้นตรงสีน้ำเงินคือกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลนะครับเส้นสีเขียวก็คือต่างจังหวัดอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับเดิมต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดจะค่อยๆหันหัวลงครับจะค่อยๆลงนะครับในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะเป็นภาพที่ไปด้วยกันกับภาพรวมของประเทศนะครับก็แสดงว่าเดิม ต่างจังหวัดก็จะลดลงแต่วันนี้ต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นนะครับและไปเป็นเส้นตรงเดียวกันกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะฉะนั้นแสดงว่าการต่างจังหวัดมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นปริมณฑลเพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขทั้งหมดก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เพิ่มขึ้นก็ยังคุมได้อยู่ เพราะว่าถ้าคุมได้ไม่อยู่กราฟจะเป็นอีกลักษณะอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นเส้นตรงที่ชันมากกว่านี้แต่นี่ก็เกือบๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับกาดไม่ตกยกกาดให้สูงนะครับถ้าเราทุกคนยกกาดให้สูงมันจะลดการระบาดลงได้เป็นอย่างดีครับถ้าทุกคนมีความมั่นใจแล้วก็มีความตระหนักเรื่องการทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ครับคือตัวเลขที่บอกว่ามีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นแล้วกำลังจะเป็นวิกฤตในอนาคตต่อไปอีกครับนะครับ สำหรับในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ของคลัสเตอร์แรงงานคนงานก่อสร้างนะครับก็มีพี่น้องคนไทยซึ่งเป็นแรงงานได้กลับไปสู่ต่างจังหวัดครับ เที่ยวนี้ครับก็มีการรวบรวมว่ามีการแพร่ระบาดไปสู่ต่างจังหวัดนะครับไปจังหวัดทางภาคเหนือตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพบว่ามีที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุดครับมีการแพร่ระบาดไปแล้วสองร้อยสิบแปดรายนะครับในวันเดียวนะครับมันในวันนี้นะครับ ภาคเหนือมีแปดสิบแปดรายภาคตะวันออกภาคกลางมีหกสิบห้ารายส่วนภาคใต้มีเพียงหกรายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้ก็ต่างจังหวัดก็ได้พยายามทำให้เกิดลดลดการระบาดลงนะครับมาดูต่อครับนี่ปัจจัยของการระบาดในต่างจังหวัดนะครับทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นนะครับ ก็มีในโรงงานแคมป์คนงานชุมชนแล้วก็ตลาดนะครับคือที่ไหนมีคนอยู่เยอะเป็นเยอะนะครับ คนโรงงานขณะนี้กำลังควบคุมนะครับโดยที่เราคุยกันไว้ว่ามีมาตรการต่างๆนะครับ Good Factory Practice เนี่ยแต่บัดนี้ครับคุมได้โรงงานใหญ่ๆโรงงานเล็กๆยังคุมไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราพบว่ามีโรงงานมากเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับมีถึงสิบเอ็ดคลัสเตอร์นะครับแคมป์คนงานอันดับสองครับมีสามคลัสเตอร์ชุมชนมากเป็นอันดับสามมีสองคลัสเตอร์ครับตลาดมากเป็นอันดับสี่มีคลัสเตอร์เดียวนะครับทั้งประเทศทั้งต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ คลัสเตอร์ที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยคนมีหนึ่งคลัสเตอร์คือโรงงานสับปะรดหัวหินสองร้อยยี่สิบรายครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ก็ยังมีหลุดรอดนะครับโรงงานใหญ่ก็ยังมีการแพร่ระบาด มากอยู่นะครับ แล้วก็เลยยังมีนะครับคลัสเตอร์ที่เกือบถึงหนึ่งร้อยรายอีกสามคลัสเตอร์คือคลัสเตอร์โรงงานอลูมิเนียมธัญบุรีเก้าสิบเก้ารายนะครับ คลัสเตอร์โรงเรียนคลองท่อมกับแปดกระบี่แปดสิบหกรายแล้วก็มาลากัส ดาวะนะครับโรงเรียนปอนอแปดสิบสามรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขก็ยังสูงอยู่มันก็ตรงกันวันนี้ตัวเลขสูงสุดเลยนะครับแล้วก็มีคลัสเตอร์ใหม่สามคลัสเตอร์ครับนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าการแพร่ระบาด ได้ผลักจากโรงงานมาสู่ชุมชนและตลาดนะครับส่วนคลัสเตอร์แรงงานก่อสร้างน่าจะคุมได้อยู่เดี๋ยวค่อยดูสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งครับวันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มลดลงนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครครับซึ่งเป็นมีปัจจัยไม่เหมือนกับที่ต่างจังหวัดนะครับวันนี้มีถึงหนึ่งร้อยสิบแปดคลัสเตอร์นะครับเพิ่มจากเดิมสองคลัสเตอร์ครับคลัสเตอร์ที่ยังมีผู้ที่ติดเชื้อ ในขณะนี้นะครับตลอดเวลาขณะนี้เป็นคลัสเตอร์สีแดงครับมีหนึ่งร้อยสามคลัสเตอร์นะครับเพิ่มขึ้นมาสอง ส่วนสีเหลืองนะครับคือไม่ไม่มีติดมาแล้วสิบสี่วันก็มีสิบห้าคลัสเตอร์คือเท่าเดิมนะครับวันนี้ไม่มีไม่มีรายงานถึงคลัสเตอร์สีเขียวคือผู้ที่ไม่พบติดเชื้อยี่สิบแปดวันนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้จะสังเกตเริ่มมีแคมป์คนงานโรงงานลดลงนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้การแพร่ระบาดเยอะก็มีปัจจัยทั้งต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครนะครับที่มาดูครับมาดูเรื่องของสายพันธุ์ขณะนี้กำลังมีสายพันธุ์เดลต้าซึ่งกำลังจะมาทดแทนสายพันธุ์แอลฟานะครับแนวโน้มครับจากตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับสายพันธุ์เดลต้ากำลังคืบคลานเข้ามาด้วยอัตราที่กำลังจะเป็นสองเท่าทุกหนึ่งสัปดาห์เพราะฉะนั้นเดือนหน้าครับ ขณะนี้มีตัวเลขออกมาครับว่าปลายเดือนมิถุนายนเดลต้ามีมากกว่าแอลฟาแล้วนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครมีการระบาดทั่วเลยนะครับด้วยสายพันธุ์เดลต้าและกำลังจะมาทดแทนสายพันธุ์แอลฟาในเดือนข้างหน้านี้นะครับติดตามกันต่อไปนะครับส่วนการฉีดวัคซีนครับวันนี้เมื่อวานนี้ครับฉีดได้ถึง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน กว่าเข็มนะครับซึ่งจริงๆแล้วกะได้ประมาณควรจะฉีดประมาณ ห้าแสน เข็มนะครับซึ่งมันขึ้นกับปริมาณวัคซีนที่เข้ามาได้ด้วยเพราะฉะนั้นปริมาณวัคซีนขณะนี้เราได้ยังได้น้อยอยู่นะครับเราฉีดทั้งหมดหนึ่งเข็มแล้วนะครับ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายห้าสิบล้านคนนะครับห้าสิบล้านคนได้ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเข็มเป้าหมายห้าสิบล้านคนได้ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ยังใช้เวลายาวนานครับและเรากำลังจะมีวัคซีนจาก Pfizer นะครับจากการบริจาคของสหรัฐอเมริกาครับ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสโดยคนไทยที่สหรัฐอเมริกาช่วยกันล็อบบี้ สภาให้ให้ประเทศไทยนะครับได้ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสครับและเราก็กำลังจะซื้อจาก Pfizer อีก ยี่สิบ ล้านโดสเช่นเดียวกันนะครับ เราจะซื้อจาก Sinovac อีก สิบจุดเก้า ล้านโดสนะครับแล้วก็จะมีวัคซีนทางเลือกคือ Moderna กำลังทำสัญญากันซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นครับต้องรีบฉีดวัคซีนโดยเร็วและถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนโดยเร็วทุกคนครับต้องการ์ดสูงการ์ดอย่าตกนะครับสำหรับวันนี้การข้ามชายแดนที่ผิดกฎหมายมีหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้า รายนะครับแล้วก็วันนี้ครับจะมีการสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับจะได้เป็นหลายพันเตียงครับแล้วที่น้องผู้ไทยทุกคนครับอย่าประมาทการ์ดไม่ตกนะครับเพราะฉะนั้นสรุปสถานการณ์ประเทศในวันนี้ครับการระบาดในประเทศอยู่ในระดับ หกพัน กว่าคนต่อวันนับว่าสูงมากนะครับมีการระบาดเพิ่มขึ้นของสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้านะครับ ทำให้มีการระบาดที่รวดเร็วกว่าเดิมนะครับสายพันธุ์นี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีอาการทางปอดเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับสายพันธุ์เดลต้าจะแซงสายพันธุ์แอลฟาในกรุงเทพมหานครครับและจะเข้ามาแทนที่ในเดือนหน้านะครับไทยจะได้รับวัคซีน Pfizer จากการบริจาคของสหรัฐ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนะครับและจะซื้อจาก Pfizer เองอีก ยี่สิบ ล้านโดสครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทุกคนต้องช่วยกันยกการ์ดให้สูงๆไม่ให้การ์ดตกครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี